การปรินิพพานหรือการประทับสีหเสยยาครั้งสุดท้าย อานนท์มาเถิด เราจักไปสู่ฝั่งโน้นแห่งแม่น้ำหิรัญญวดี ไปยังสวนป่าสาละ เป็นที่แวะพักของมัลลกษัตริย์ใกล้เมืองกุสินารา ครั้นถึงที่นั้นแล้วตรัสสั่งให้ตั้งเตียงปรินิพพาน อานนท์เธอจงจัดตั้งเตียงน้อยระหว่างต้นสาละคู่ มีศีรษะทางทิศเหนือ เราลำบากกายนักจักนอน ประทับสีหเสยยาแล้วมีอัศจรรย์ ดอกสาละผลิผิดฤดูกาลโปรยลงบนพระสรีระ ดอกมัณฑารพ จุนไม้จันทน์ดนตรีล้วนแต่ของทิพย์ได้ตกลงและบรรเลงขึ้นเพื่อบูชาพระตถาคตเจ้า อานนท์การบูชาเหล่านี้หาชื่อว่าตถาคตเป็นผู้ที่ได้รับสักการะเคารพนับถือบูชาเราไม่ อานนท์ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาใดประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด อานนท์เพราะฉะนั้นเธอพึงกำหนดใจว่า เราจักประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ดังนี้ ต่อจากนี้ทรงขับท่านพระอุปวานะที่เข้ามาอยู่งานพัด พระอานนท์ทูลถามถึงเหตุที่ขับ ตรัสตอบดังต่อไปนี้ อานนท์พวกเทวดาในโลกธาตุทั้ง10โดยมากมาประชุมกันแล้วเพื่อเห็นตถาคต อานนท์สวนป่าสาละที่แวะพักของมัลลกษัตริย์แห่งเมืองกุสินารา12 โยชน์โดยรอบ มิได้มีที่ว่างแม้เท่าปลายขนทราย ที่เทวดามีศักดิ์มิได้ตั้งอยู่ เทวดาทั้งหลายย่อมยกโทษว่า เราทั้งหลายมาแต่ไกลเพื่อเห็นพระตถาคต ต่อนานนักพระตถาคตจึงจะเกิดขึ้นในโลกสักคราวหนึ่ง และการปรินิพพานของพระตถาคตก็จักมีในปัจฉิมยามแห่งราตรีวันนี้ ก็พระภิกขุผู้มีศักย์ใหญ่รูปนี้มายืนเสียตรงพระพักตร์บังอยู่ เราทั้งหลายไม่ได้เห็นพระตถาคตในกาลสุดท้ายดังนี้ ต่อจากนี้พระอานนท์ทูลถามถึงความรู้สึกภายในใจของพวกเทวดา ได้ตรัสดังต่อไปนี้ อานนท์มีพวกเทวดาผู้มีความสำคัญในอากาศว่าเป็นแผ่นดิน และพวกที่มีความสำคัญในแผ่นดินว่าแผ่นดิน พากันสยายผมร้องไห้คร่ำครวญ กอดแขนร้องไห้คร่ำครวญล้มกลิ้งเกลือกไปมา ดุจว่ามีเท้าถูกตัดขาดออก รำพันอยู่ว่า พระผู้มีพระภาคจักปรินิพพานเสียเร็วนัก พระสุคตจักปรินิพพานเสียเร็วนัก พระผู้เป็นดวงจักขุในโลกจักดับหายไปเสียเร็วนักดังนี้ ส่วนเทวดาใดปราศจากราคะแล้ว เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นมีสติสัมปชัญญะ อดกลั้นด้วยรู้สึกว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ข้อที่จะให้ได้ตามใจหวังในเรื่องนี้นั้น สัตว์จักได้มาแต่ที่ไหนเล่าดังนี้ ต่อจากนี้พระอานนท์ทูลถึงเมื่อไม่มีพระองค์แล้ว สาวกก็ไม่ได้พบปะกันเหมือนดังบัดนี้ ทรงแสดงสถานที่สี่แห่งคือที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมจักรและนิพพาน ว่าเป็นที่ควรเห็นและพบปะกันของพุทธบริษัท ต่อจากนั้นตรัสเรื่องการปฏิบัติในสตรี คือการไม่พบปะด้วย ถ้าต้องพบปะก็ไม่พูด ถ้าต้องพูดพึงมีสติ ต่อจากนั้นพระอานนท์ได้ทูลถามถึงการจัดพระศพ อานนท์พวกเธออย่าขวนขวายเพื่อจัดการบูชาสรีระของตถาคตเลย จงสืบต่อจงพยายามในประโยชน์ของตนเถิด จงอย่าประมาท จงมีความเพียรกำหนดอยู่ในประโยชน์ของตนเถิด อานนท์กษัตริย์พราหมณ์หรือคหบดีผู้เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตก็มีอยู่ เขาเหล่านั้นจักจัดการบูชาสรีระของตถาคต ข้าแต่พระองค์เขาเหล่านั้นพึงจัดการอย่างไร อานนท์เขาพึงจัดเหมือนที่จัดในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิ เขาพันสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่แล้วซับสำลีแล้วพันด้วยผ้าใหม่ โดยอุบายนี้500คู่ แล้วเชิญลงในรางเหล็กเต็มด้วยน้ำมันปิดด้วยรางเหล็กอีกรางหนึ่ง กระทำจิตกาธานด้วยของหอมทุกอย่างแล้ว จึงถวายพระเพลิง กระทำสถูปสำหรับพระมหาจักรพรรดิไว้ณหนทางสี่แยก อานนท์ชนเหล่านั้นพึงปฏิบัติในสรีระของตถาคต เช่นเดียวกับที่ชนทั้งหลายปฏิบัติในสรีระของพระมหาจักรพรรดินั้นแล ชนเหล่าใดวางพวงมาลัยหรือของหอมหรือจุนหอมณที่นั้นก็ดี หรืออภิวาท หรือทำความเลื่อมใสอยู่ในจิตก็ดี ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เขาสิ้นกาลนาน ต่อจากนั้นตรัสเรื่องเกี่ยวกับบุคคลควรแก่การก่อสถูปสี่จำพวก คือพระตถาคต พระปัจเจกพุทธะ พระสาวกและพระเจ้าจักรพรรดิ พระอานนท์เลี่ยงไปยืนเหนี่ยวไม้เต้ากะปิศีรษะร้องไห้อยู่ ตรัสให้ไปเรียกตัวมา ตรัสสรรเสริญว่าเป็นยอดของอุปถากผู้หนึ่ง ในบรรดายอดอุปถากของพระพุทธเจ้าทั้งปวง และสรรเสริญการรอบรู้ในหน้าที่นี้ และการกล่าววาจาเป็นที่ชอบใจแก่ผู้เข้าไปคบหา ต่อจากนั้นพระอานนท์ทูลขอให้เสด็จไปปรินิพพานที่เมืองอื่น เพราะเมืองนี้เป็นเมืองกิ่งเมืองดอน อานนท์เธออย่ากล่าวว่าเมืองน้อยเมืองดอนกิ่งเมืองดังนี้เลย ครั้งก่อนโน้นราชาพระนามว่ามหาสุทัศน์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิธรรมราชา มีอาณาเขตกระทั่งมหาสมุทรทั้งสี่ ชนะสงครามมีชนบทมั่งคั่ง ประกอบด้วยรัตนะ7ชนิด อานนท์เมืองกุสินารานี้แลเป็นราชธานีของพระเจ้ามหาสุทัศน์ชื่อว่ากุสาวดี ยาวทางบุรพทิศและปัจฉิมทิศ12โยชน์ กว้างทางอุตรทิศและทักขิณทิศ7โยชน์ เกลื่อนกล่นด้วยหมู่มนุษย์ อานนท์เธอจงเข้าไปในเมืองกุสินารา จงบอกแก่มัลลกษัตริย์ทั้งหลายแห่งเมืองกุสินาราว่า กษัตริย์ผู้วาเสฏฐโคตทั้งหลาย ในยามสุดท้ายแห่งราตรีวันนี้ การปรินิพพานของพระตถาคตเจ้าจักมี เชิญท่านทั้งหลายรีบไป ขออย่าต้องเดือดร้อนในภายหลังว่าการปรินิพพานของพระตถาคตเจ้าได้มีแล้วในคามเขตของพวกเรา แต่พวกเรามิได้เห็นพระตถาคตเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย พระอานนท์ผู้เดียวเข้าไปแจ้งแก่มัลลกษัตริย์ มัลลกษัตริย์คร่ำครวญโดยนัยยะเดียวกับพวกเทวดาที่กล่าวมาแล้ว พากันออกมาเฝ้าพระองค์ พระอานนท์จัดให้เฝ้าโดยขานชื่อถวายทีละพวกเสร็จก่อนปฐมยาม ต่อจากนี้สุภัททปริพาชกมีโอกาสเข้าเฝ้า ทูลถามความผิดหรือถูกของลัทธิอื่นๆตรัสห้ามเสีย แล้วตรัสถึงเรื่องสมณะที่แท้จริงมีเฉพาะในศาสนาที่มีอริยมรรคประกอบด้วยองค์8ไม่มีในศาสนาที่ไม่มีอริยมรรคมีองค์8สุภัททะ เราเมื่อมีวัย29ปี บวชแล้วแสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นกุศล นับแต่บวชแล้วได้51ปี ความเป็นไปแห่งธรรมประเทศเครื่องตรัสรู้มิได้มีภายนอกจากธรรมวินัยนี้ แม้สมณะที่หนึ่งก็มิได้มีภายนอกจากธรรมวินัยนี้ แม้สมณะที่สองที่สามที่สี่ก็มิได้มี วาทะเครื่องสอนของผู้อื่นว่างจากสมณะของผู้อื่น สุภัททะ ก็ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้พึงอยู่โดยชอบเถิด โลกก็จะไม่ว่างเปล่าจากพระอรหันต์ทั้งหลาย ต่อจากนี้สุภัททะทูลสรรเสริญเทศนาขอบรรพชาอุปสมบท ได้รับยกเว้นไม่ต้องอยู่ติตถิยปริวาสก่อนอุปสมบท ต่อมาไม่นานได้บรรลุอรหัตผล เธอเป็นสาวกองค์สุดท้ายในบรรดาสาวกที่ทันเห็นพระพุทธองค์ ต่อจากนี้ได้ตรัสพระโอวาทที่สำคัญต่างๆอีก 4-5 เรื่อง อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปเสียแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์พวกเธออย่าคิดดังนั้น อานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา อานนท์เวลานี้พวกภิกขุทั่วไปเรียกกันด้วยคำว่าอาวุโสแก่กันและกัน โดยการที่เราล่วงลับไปแล้วไม่ควรเรียกร้องกันดังนั้น ผู้แก่กว่าจงเรียกผู้อ่อนโดยชื่อหรือโดยชื่อสกุล หรือโดยคำว่าอาวุโส ผู้อ่อนกว่าจงร้องเรียกผู้แก่กว่าว่าพันเตหรืออายสมา อานนท์โดยการที่เราล่วงลับไปแล้ว สงฆ์จงเลิกถอนสิกขาบทเล็กน้อยได้ถ้าต้องการ อานนท์โดยการที่เราล่วงลับไปแล้ว สงฆ์จงลงพรหมทัณฑ์แก่ภิกขุฉันนะ คือภิกขุฉันนะจงกล่าวอะไรได้ตามพอใจ ภิกขุทั้งหลายไม่พึงว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนเธอ ต่อจากนี้ตรัสประทานโอกาสครั้งสุดท้ายให้ผู้นั้นกล่าวออกมาได้ ถ้าใครยังสงสัยรังเกียจอันใดบ้างในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ภิกขุทั้งหลาย ก็ถ้ามีภิกขุแม้รูปหนึ่งมีความเคลือบแคลงเห็นแย้งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในมรรคในข้อปฏิบัติก็ดีจงถามเสีย อย่าเป็นผู้เดือดร้อนในภายหลังว่า เราอยู่เฉพาะหน้าพระศาสดาแล้วไม่กล้าถามในที่เฉพาะหน้าดังนี้ ไม่มีภิกขุรูปใดทูลถาม ตลอดเวลาที่ทรงเตือนซ้ำจนครบ3 ครั้ง ในที่สุดตรัสว่า ถ้าไม่กล้าถามเองให้วานเพื่อนถามแทน ก็ไม่มีใครทูลถาม พระอานนท์ทูลสรรเสริญความที่ภิกขุสงฆ์แม้แต่รูปหนึ่งก็ไม่มีใครเคลือบแคลงในพระศาสดาหรือทำวินัยของตน ตรัสว่า อานนท์เธอกล่าวด้วยความเลื่อมใสและอย่างถึงที่จริงในเรื่องนี้ความรู้สึกของตถาคตก็มีแล้วว่า ความเคลือบแคลงเห็นแย้งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในมรรคในข้อปฏิบัติ ของภิกขุแม้รูปเดียวในภิกขุสงฆ์นี้ไม่มีเลย อานนท์เพราะว่าในบรรดาภิกขุ500รูปเหล่านี้ รูปใดที่ต่ำสุดกว่าเขาทั้งปวงรูปนั้นก็ยังเป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเที่ยงต่อนิพพาน มีการตรัสรู้เป็นเบื้องหน้า ในที่สุดได้ทรงเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่า ภิกขุทั้งหลาย บัดนี้เราจักเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดดังนี้ นี่เป็นวาจาครั้งสุดท้ายของตถาคต